คือว่าสิเฮ็ดจุเจิงว่าเอื้อยผู้โชว่าผู้เฮ็ดจุล่าง
อืม
อ๋อ
แล้วกินบ่ได้เด้
เลาโซแล้วเลาได้ถูกกินน่ะพิษ
เออพิษเอื้อนี่แล้ว
อืม
อ่ะยังบ่ไข้บ่มื้อนี้
ก็ยังเมื่อยอยู่
อืม
แต่ก่อนเลาอยู่ไสน่ะ คือว่าไปๆมาๆ
แล้วก็แล้วอยู่นะ
เออ บัดนี้ได้มาพี้
นี่แล้วมาพี่บัดนี้เราเมื่อยเด้ครับเมื่อยไปแล้วโทรหาน้อง
และ บัดเลาอยู่นาไผเบิ่งซะ
ก็ เราอยู่ไหนงัวแล้วแล้วตัวผัวเราสองคนนี่แหละ
ลูกเลาบ่มีบ่
ลูกเราอยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้นแหละ
สบายดีเด้อบ่าวกำไพสว่าง
โดยสบายด
แม่จอน
ี
สวัสด
โดยสบายดีสาว
ี
วางใจ
ลายสาวบุญหลายพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
ทางนั้นก็สบายดีเด้อสาว
โดนๆจังพ่อกระเป๋ากำไพเพิ่นนี่
แมน
เลย
ลมพายุได้ผ่านมามื้อนี้
แม่นปกติเห็นไปหาแต่น้องปลา
เลย
มือไปมือบ่ได้ไปนี่แหละน้องปลาก็ดี
มื้อใดสิไปหาน้องปลาบัดนี้
คันว่าสิไปที่เดียวเพิ่นสิ จับเพิ่นสั่ง
อ๋อ
<laughs> พุ่นแหละ น้องๆเพิ่นกินฮอดพุ่นแหละจังสิไปอีก
อืม
มื้อนี้
เคยไปนางแกงกับไม้
โอ้น้องไม้ไผไปหา
หานี่แหละคอยลิงหน่อยไปหา
หาแถวใกล้นี่บ่
โดย
คือว่าได้ยินว่าลูกชายโทรมาบ่
โดย
มื้อนี้
มื้อนี้แหละ
เจ้าโทรหาเลาหรือเลาโทรหาเจ้า
ประเทศโทรมา
เออ เพิ่นว่าจั่งใดอะน่ะ
เพิ่นสิมาแล้ว
มามื้อนี้
มามื้อนี้
ฮอดจักโมง
จักเขาบ่ได้บอก
ก็น่าสิฮอดประมาณ 4-5 โมงเนาะ เพราะว่าการเดินทางก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมง จากมุกดาหารไปขอนแก่น
โดย
มาฮอดบ้านเราก็สิประมาณ 5 โมง ก็แล้วแต่ว่าขึ้นรถเช้าหรือสายเนาะ
โดย
บอกเลาอยู่บ่ของฝากของต้อนน่ะ
บอกเรียบร้อย
เออ เอาหยังอะน่ะ
<laughs> เอาแล้วแต่เพิ่นแล้วเอาน้องชื่อเอาของฝากมาให้เด้อบ่
เออ แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่น
มื้ออื่นแล้วเราสิเอามาให้เนาะ
โดย
อ่าฮะ สิมาต้อนนำเด้อซั้นเด้อ
โดย
สิมาต้อนของฝาก
เนี่ยก็เพิ่นสิเอาหยังมาให้นะ
ฮะ
เพิ่นสิเอาหยังมาฝาก
จักแล
เออ
ลูกชายสองคนมาแต่ไทย
อืม
มาต้อนแม่จอนได้มื้ออื่นนี่ มื้อนั้นคือว่าแม่จอนโทรไปหาเลาบ่
โดย
มีเวียกหยังคือว่าโทรไปหาบ่าวเท่
หมอโทรไปลิ้นเห็นเพชรเพิ่นเด้ก็ติดเพิ่นนี่เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมา
เออ เว้าโดนอยู่บ่ลมนำเพิ่นน่ะ
มันก็ลงบันได
เออ คุยเรื่องหยังกับเพิ่นน่ะ สารพัดสุกลิบบ่
คิดฮอดได้เนาะบ่ได้เห็นหน้าแต่เฮิงเลยเนาะ
คุย ได้คิดฮอดเนาะ
เออ
บ่
บัดข้อยไปโดนคือบ่คิดฮอดข้อยซะคือบ่
เอาคิดฮอดเด้บ่คลิปอยู่นี่
คิดฮอดอยู่แล้วก็บอกข้อยอยู่
อ๋อ
อยากโทรไปบ่มีเฟซเจ้าบาดนี้
เออเลาบ่รู้เฟซบ่
อ่า
โดย
เออ
คิดฮอดสาหลายเราอ่ะแต่มื้อนั้นน่ะกินกระปุ้นแล้วยังคิดฮอดข้อยกับเจ้า
อืม <laughs>
เนาะ
โดย
โอ้ มื้อวานบ่คือมื้อซืนเห็นแม่จอนกินข้าวปุ้นน้ำยาป่า โอ้ น้ำลายไหลนำแม่จอน เนาะสว่าง
นี่น้ำยาปลาบ่จ้ะมื้อน่ะ
คือว่าน้ำยาป่าบ่เห็นในคลิปน่ะ
อืม
เขาเห็นน้ำกระปุ้น
เออไผเฮ็ดน่ะ
เจ้าเอื้อยนี่เห็ด
จะไปซื้อเอาบ่หรือจั่งใด
เจ้า เขา ชูใช้ไปซื้อ
เออซื้อมาเป็นหม้อใหญ่ๆเลย
เนอะหมอใหญ่ในเฮือนนี่แหล้ว
อื มอืมๆแซ่บคักปานหยังเนาะหลายคนบ่กินมื้อน่ะ
หลายคนแล้วเห็ดที่พี่หัวกกขามไปเละเป็นให้กินเงินโทษมาเห็ด
เบิดเลย
กระเบิดบ่เบิด
ข้าวปุ้นจักโลอะน่ะ
กระเบิดแล้วกระปุ้นนะ ในเรือแต่น้ำมัน
อื
น้ำไปแช่มันเจ็นไว้เรือลายเลย
ม อืม
น้ำลายกว่าตอนเนาะ
นั่นน้ำลายตอน
ตอนเบิดก่อน
ถ้าอยู่นำมันเหลือก็ซื้อเอาตอนมันเส้นมันมาเนาะ
แมน
โดย
เพราะว่าเฮ็ดน้ำมันนี่ยากกว่าเส้นมันเด้ <laughs>
เดี๋ยวนี้ให้แล้วผู้ซับจับชีจับเสียหาจับผู้ลูกชายลาว่าอิ่มแล้วว่ะ
อืม เหลือกินแล้วก็แบ่งกัน
ผู้สิจับหาจับปาดโธ่
เอ้ยแล้ว
ท้องเด้งเอเล่ได้แบบนี้เนาะ
เลย
โอ้สิจับหาจับเพิ่นน่ะ
คิดว่ามีงานหยังน้อเฮือนแม่จอนคือว่ากินข้าวปุ้นซุมแซวกันน่ะ
มันค่อยคือเด็ดแท้เด้อ
อืม
กี่ว่าสิเฮ็ดจุเจิงว่าเอื้อยผู้โชว่าผู้เฮ็ดจุล่าง
อืม
อ๋อ
แล้วกินบ่ได้เด้
เราโซแล้วเราได้ถึกกินน่ะพิษ
เออพิษ
อืม
เอื้อนี่แล้ว
อ่ะยังบ่ไข้บ่มื้อนี้
ก็ยังเมื่อยอยู่
อืม
อื มแต่ก่อนเราอยู่ไสน่ะคือว่าไปๆมา
แล้วก็แล้ว อยู่นะ
ๆเออบัดนี้เดี๋ยวมาพี่
นี่แล้วมาพี่บัดนี้เราเมื่อยเด้ครับ
และ อ่า
เมื่อยไปแล้วโทรหาน้อง
บัดเราอยู่หน้าไผเบิ่งจ้ะ
ก็ เราอยู่ไหนงัวแล้วตัวผัวเราสองคนนี่แหละ
ลูกเราบ่มีบ่
ลูกเราอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นแหละ
อื ม แบบมื้อใดเรา
แล้วก็เมื่อยแล้วก็คือเมื่อยนะมือบัดบิดเพิ่นโทร
อ
หาว่าเป็นืได้เอื้อยเมื่อยบ่ผัวเมื่อยก็
ม
เมื่อยค่ำคืนแล้วโทรหาเด้อบอกเอื้อยหา
อืม
แล้วเฮาโทรไปมาแล้วบ่หัว
อืม
มาแล้วเฮาลังกี่ฮอด
อืม
ให้นะฮอดเจียงตะเปื้องแล้ว
บัดนี้มื้อใดเราสิเมื่อซะ
อืม
แล้วเมื่อยแฮงเซ็งๆจุกๆๆนะ
อื
เออ
แล้วเมื่อยแฮงนะ
มดีแล้วเพิ่นเป็นโรคเบาหวานเฮ้ย
ยู่รอบ ลอกเข็มไปยู่เอา
อืม
เฮาบ่จักเฮ็ดเราเมื่อยแฮงเด้เราอยู่บ่ได้ค่ะ
อืม อืม
แล้วเมื่อยแฮงอยู่ค่ะ
อืม
อืมอืมเห็นอยู่ในคลิปให้ก็เพิ่นเรานอนมาแล้วนอนอยู่
อืม
จิบลูกชายลาได้แล้ว
คุ้มขาม
อืมคลิปลูกไส้ล่ะโอ
อ่า
โดย้ เฮ็ดเฮือนนั่นเด้
เออเออ คิดว่าลูกสาวสิมาหาบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะน้องแดง
บ่ได้มา
เราก็ฟ้าวเมื่อเนาะ ย้านฝนตกฟ้าลงโอ้ยยากเนาะ
โดย โดย
น้องแดงเพิ่นให้มื้อนี้ว่าเพิ่นว่ามีได้ยินในหูเพิ่นว่า คือเสียงพ่อเพิ่นมาเว้าว่าจักแนวใดก็ข้อยก็ลืมเลยสลายจะได้ยินบ่
บ่
คือว่าเป็นแนวใดบ่ซี้แหละ น้องแดงว่าได้ยินในหูเพิ่นเพิ่นโดดไห้เพิ่นคือค่อยบนใดว่าพ่อมาถามแล้วก็
โดย
ทางป้าบุญเพิ่นก็ได้ไปฮักดอกไม้มาคันหาเนาะ แล้วก็มาเอิ้นบอกพ่อกับแม่เพิ่นน้องแดงไข้แน่
โดย
อยู่ๆก็
ข้อยจะตกใจ
ซึงลึงบ่ปากบ่เว้าแล้วเป็นไห้
ให้ตาผึกลง
ตกใจได้ข่อยก็เอ้า
แล้วเจ้าไปลงวัดลงวาซี่แหละเขาก็มาหา
เออ
ว่าเว้ากับแม่ฮะ
จักบ่ได้ถามเพิ่นจักเพิ่นลงหรือบ่เพิ่นเมื่ออยู่บ้านโคกแล้ง
คือสิบ่ได้ลงดอกเนาะ
มาแรงโทรหา
บอกเพิ่นแหน่ลงตักบาตรหยาดน้ำหาพ่อน่ะ
อืม คือบ่โทรหาตอนนี้แม่จอน
โอ้มัน เวลานั่น
บ่แม่จอน
เขาเลยไปชื่อว่าจะให้มือชิ้นให้มือวันโทรหาเลยวัดนั่นแล้วก็วิทย์ค่อยวิทย์ค่อยโทรหาเพิ่น
อืม
เฮาเนี่ยบ่ได้ขาด
บ่เจ้าคือบ่โทรหาเลาโลดจั่งใดลืมน่ะ
มือรถสองรถสามเพิ่นโทรหาแม่แล้วว่าเฮือนว่ายัง แม่แหละเขาก็ลืมถามเขาก็ลืมเป็น
อืม อืม
แล้วก็ถามว่าหาว่ามื้อวันที่น่ะลงอยู่บ่ลูกว่า
อืม
ลงอยู่แม่เอ้ยว่าเอาลงมาแล้วคือหาถ้าโตไปจัดนายเป็นนายให้เพิ่นกินบ่ว่าพ่อกับแม่โตน่ะ
อืม
ค่อยจะพี่ค่อยคาดจากมื้อชิดจะไปใช้มื้อชีวิตน่ะอีพ่อว่า มื้อชิดตูนก่อน ต่อยจัง
อืม
ต่อยม่วงอะนะไอ้แม่ว่านะอีจอนว่าจอนมึงบ่ลุงอยู่ล่างบ่ได้ว่ะ
อืม อืม
โอ้แต่เราจะพอมาเจี๊ยบเรา
อืม
เอาเฮาจุเถอะเฮานอนในเด้
อืม
อ๋อ
ให้พ่อไปแม่นอนนอก
เป็นหยังคือว่าผัวมาเยี่ยม
ทางแม่ของแม่โจรน่ะเดียวเห็นคนต่อยบักม่วง
อื
โดย
ม
ก็หลายบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย
มีแต่คิดว่าอย่างเดียวเนาะผี
อันนี้
คิดได้เดียวแล้วไอ้พ่อว่าไอ้พ่อนะ
<laughs>
วันนี้แหละทางเจ้ามาช่องเบิ่งอยู่บ่เห็นบ่บัดนี้
พ่อว่า ก็ อ่ะก็ไอ้พ่อเราไปส่องเบิ่ง
อ่า
ส่องไปส่องเบิ่งว่า นั่นแล้ว จอนว่าพวงบ่งมาต่อยม่วงวะเฮาบ่จักแล้วเฮานอนหลับไปเด้
อืม อืม จะไปลุกมาชอบเบิ่งบ่บัดนี้หลังจากที่
เฮาก็ไปลุกแล้ว
อืม
ว่ายังแม่จอนนะ
จัก เว้า
บ่ คือว่าหมักม่วงหมักม่วงในใช้หมักม่วงนะ
<laughs> ว่ากำไพเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นมัวแต่ไปถ่าย
น้องจ้อย
น้องจ้อยเห็นเฮือนเพิ่นมาบ่ทัน
แม่นเพิ่น
เลย
ก่อดินบล็อกข้างทบิดเพิ่นว่าสั่นบืนดาวอยู่
ปกติแล้วแหละคือครั้งแรกเนาะ
ได้ยินว่าหมักม่วงหมักม่วงว่ะ
<laughs>
มีแต่มะขามได้แถวนี้
หมักม่วงยามนี่แซ่บได
มีแต่มะขามได้เว้าคำไผเอ้ย
เพิ่นว่า
มะขามกันยังบ่ทันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวไปจะว่าขามเอง
พ่อน้องแดงน่ะมา
มะขามน้อย
อืม
ตอดบักม่วง
ครับ
ทั้งพ่อเพิ่นน่ะเลียวเห็นว่าจอนผัวบ่มาตอดบักม่วงแล้วบัดนอนหลับไอ้จอนนั่น
มะม่วงอยู่นี่บ่ อยู่ไสน่ะ
นี่
โอ้กระเทียงพุทธ
ตาเชียง
แต่เหิงบ่นี่นะหรือว่าใหม่ๆนี่
แต่หึงเติบแล้ว
แต่เหิงเติบแล้ว
แต่พ่อน้องแดงเสียไหมบ่
โดย
แต่ผัวเพิ่นเสียใหม่ๆพุ่น
แต่กี้พุ่นเนาะ
นี่ปชีวิตเพิ่นบ่บ่อยอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ปากกันแล้วชีวิตน่ะมื้อละตาชีวิตนี่เด้
อืมอืม เป็นตัวเป็นตาคักแน่เนาะมาต่อยหมากหมอกหมากม่วงเพิ่นกะ
เว้าเป็นตาย้านแท้
เออ เตรียมใส่บาตรให้เลาเด้อ ใกล้เข้ามาเด้นี่วันจันทร์นี่ มีหยังก็ใส่ให้เลา จักหน่อยเลามานั่นอีกเด้อหะมาหาอีก
โดย ผมไม่ได้ขาดตะคอยตาล้มที่ลาวล้มจีนดับก็ลง ลง
อ๋อพี่น้องพี่เขาน่ะ ใส่ สวรรค์เจาะ
มีเวียกมีงานบ่เคยขาดเนาะวันพระวันศีล
ใส่เล็ก
โดย บ่ได้ขาดไต
60
อืม
เป็นมือสร้างพี่น้องเลย
ได้แล้วบ่เครื่องที่อันเตรียมมัน เฮ็ดอันว่าทำ
ไปซื้อแล้ว
ยัง
เครื่องเฮ็ดขนมอะ
แล้วตะกล้วยเขาก็มันบ่ได้นะ
มื้อใดสิไปตลาด
มื้ออื่นนี่แหละ
ข้อยก็ว่าสิมื้ออื่นคือกัน
อืม
<laughs> พ่อก็ถูกเด้อ
คันสิพ้อได้หลายตลาดนั้นว่าใหญ่ซ้ำคนบ่หลายเด้มื้ออื่นไปหาซื้อเครื่องของพอน
คนหลายเนาะ
ตำกันอยู่ดอก บ้านไหนบ้านใดก็ไปโฮมกันอยู่หั้นมื้ออื่นนี่
โดย พ่อกันนี่พุ่นแหละ
อ่า สินเสืองามได้เลย
อืมดุงชิ้นตัวนั้นแหละ
ตัวเก่าบ่
ตัวเก่าแล้ว
ข้อยก็บ่ได้ซื้อปีนี้
บุญบ่รอปะลอเห็นหน้าถือแต่แค่ว่าเก่าเนาะบ่เป็นหยัง
โดย
ใจสะอาดพอ
ได้บุญคือกันเนาะ
ได้บุญคือกัน บุญหลายส่ำกันอีก
นุ่งเสื้อเก่าเสื้อใหม่กะเว้าไปซี้แหละแต่เราบ่มีเงินซื้อ
โดย
แม่ในใจก็อยากได้เสื้อผ้าใหม่เนาะแต่เราบ่มีเงินซื้อก็เว้าตามมีตามเกิดนี่แหละ
โดย
เฮ็ดข้าวพันก้อนนำบ่แต่ละปี
ฮะ
เฮ็ดข้าวพันก้อนนำบ่
จักเลยว่าสิมีแต่เฮาก็ต้มแล้วก็ชื่อแล้วก็จ้าแล้วก็ขนม
อ๋อบ่ได้เคยเฮ็ดบ่ข้าวพันก้อน
บ่เห็นนี่ก็ มันเฮาเพิ่นเฮายังขายห่อบ่เป็นซ้ำ
อืม
มีซอมีแต่โชว์ลูก บ่เสียบ่เชแล้วบ่ห่อห่อแม่ห่อบ่เป็น
อา
แต่ละปีแม่เฮ็ดบ่เป็น
พอดีได้ละมา
เฮาบ่ได้ห่อ
อืม
มื้ออื่น
อะไร มีแต่ห่อแต่ก็ต้มจังเดียวก็พอแหละ
อืม
ห่อบ่เป็น
เป็นเราก็เฮ็ดเป็นแต่ อันแหละเนาะห่อแต่เราเฮ็ดเป็นนั่นแหละ
ห่อแต่ก็หมกกล้วยก็คอยก็แล้วต้มไปซื่อนะต้มไว้ก็ข้างไว้
เออ ต้มใส่กล้วยพอมันจะง่าย
ยาก ก็ต้มแล้วก็ห่อกับพุ่นแหละ ก็ยุบโทรมากับห่อก็ห่อก็น้ำมกน้ำข้าวไปแล้วเบิ่งเบิ่ง
สิไปบ้านน้อยพู้นบ่
ก็ค่อยนะจักทางเบิ่งเขา
อา
ปกติแม่จอนเฮ็ดอยู่ไสซะ
เชื่อๆก็ ฮะ
ปกติห่ออยู่ไส
ติดนะก็ห่อขึ้นเขาไม่ป้าไม่ฮุบ เขาไปฮุบปั้นให้เชื่อแล้วพอใส่บาตร
โอ้แต่ละปีไปห่อนำเพิ่นแล้วเพิ่นปันให้
เพิ่นปั้นให้ห่อเพิ่นเด้
เออ เจ้าน่ะห่อบ่เป็น
ห่อแล้วห่อบ่เป็นแล้ว
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น เป็นแต่กิน
ว่าก็อีแดงแม่เจ้ากุบบ่ห่ออันนั้นวะ
เออ
กูนี่กูห่อบ่เป็นแดงเลยว่ะ ก็แดงก็ห่อมาห่อบ่เป็น้
โอ ยเนาะ
เฮ็ดได้เด้คือว่ามึงโทรหาประเทศไปให้มาด่วนๆว่ะ
โอ้
พอได้ห้องบ่จักในเหตุเนาะอ๋อเฮ็ดจังได๋เด้เฮ็ดจังได๋เด้คิดได้คัก
ห่อด่วนๆดิ
เฮ้ว่ะ เฮ็ดจังได๋นี่นะว่าน้ำมุกนี่ว่ะลูกบ่จากเฮาบ่คุมเฮาเฮ็ดให้บ่
อืม
อืมลูกอยากแม่บ่เฮ็ดบ่เป็น
เป็นแต่คิดได้คัก เลยลูกบ่จากคิดถึงดูลูกคิดถึงดูว่าเขาเฮ็ด
อืม
เออ
ได้หอนว่าน้ำมุกนี่ว่ะ
อืม
แต่ทางแม่เฒ่านี่เฮ็ดบ่เป็นบ่แม่ของแม่จรนี่
จักเด้ไปถามเพิ่น
เอ้าแต่ละปีเอาใช่ซะ
แล้วก็
จะ <chuckles>
แม่
เชื่อนะ เพิ่นเอามาชิมมาลายได้ใครว่าเฮ็ดปากกะลายนั่น
เออลูกเต้าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแบ่งให้แม่
เพิ่นแบ่งให้แม่
ให้แม่เฒ่าเพิ่นบ่สู้เฮ็ด
เชื่อนะเฮาน่ะ เชื่อเขา ป้าไม่ฮุบก็แบ่งให้กับป้าไม่ไข่ก็แบ่งให้
แน่ซั้นแล้วจะเฮ็ดบ่เป็นมีแต่หมู่แบ่งให้เราต้องเฮ็ดเองบัดนี้
เชื่อแล้วก็นี่เฮือน คือเขาเอาปุ๋ยเขาเอาไปให้เขาอ่าน
อืม อืม
แม่จรก็เริ่มเป็นแม่คนแล้วเนาะเฮ็ดเองเด้อบัดนี้เด้อจักหน่อยบัดน้องอิหยังน้องบิวอยากบัดสิไปถามไผบัดนี้ โทรหาบ่าวเท่อีกเทื่อบ่ถูกเลาไปไทยเด้
แล้วมาบ่บัดนี้ บ่
ฮะ
โทรหาอันบาเทด่วนๆมาแล้วแล้วมาหาบ่
มาละ
แล้วบ่ได้ตกมุกตกใจบ่ด่วน
อย่าว่าเป็นหันเป็นหนีดิ
ๆเออด่วนๆหัวเนาะ
<laughs> บัดสุดท้ายว่าให้มาห่อขนมมุก
โอ้ยเนาะ
ห่อขนมมุกแถวหมด นี่เราบัดห่องามเนาะ
เออ
เบิ่ง
บ่เทเราห่องามห่อเป็น
บัดนี้บ่าวเท่เลาเฮ็ดเป็นบ่บ่าวเท่
เลย แล้วห่อเป็นใด
เออเอาใส่มา
เอาเปิ่ง
อืม
บ่ใส่มันเลาเฮ็ดจั่งใดอะน่ะใส่กัน
ใส่เพิ่นน่ะใส่หลายๆใส่เพิ่นน่ะ
ใส่มะพร้าวบ่คือ
บ่เลาเอาพร้าวบ่หรือเอาถั่วเหลืองหรือเอาหยัง
มะพร้าวแล้ว
เออเลาเฮ็ดแนวใดบัดนี้เจ้า
อืม
เพิ่นชื่อแนวเพิ่นชื่อแนวในธงเขาเด้เขาขายน่ะ
เป็นคนให้เลา
อืม
ว่าก็เฮ็ดแต่มื้อน่ะได้เฮ็ด
อืม
ข้าวสังคู่กันบ่
โดย
โอ้เพิ่นเอาข้าวสังคู่
เออ
เฮ็ด
เอาแป้งเอาหยัง
ฮัลโหล เพิ่นก็เนียนเนียนแล้วเราก็
อืม
เออ
บ่จักในเหตุบาดนี้เราก็คั่วบักพร้าว
อ่า
เออเจ้าละคั่วพร้าวละคั่วเป็นบ่
เอาคั่วพร้าวคั่วเป็น
อืม
อืม
เจ้านี่ห่อบ่เป็นจังนี้เด้บ่แม่จอน
เซ็บป่า ฮะ
ห่อบ่เป็นจังนี้เด้อเจ้าน่ะ
โดย
ป๊า
อ้า ห่อเป็นอยู่หามันบ่งามบ่
มันบ่งาม
มันยุ่งบ่ยุ่ยติ
โอ้ยบ่งามก็กินไปแล้วเนาะ
ยุ่มน้อยแล้ว
ยุ่มยั่วคือต่อกล้วยห่อกระบองบ่
ก็เฮียนห่อเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นก็งามเนาะ
แม่นมันบ่ยากสำหรับอันนี้นะ
โดย
เทื่อนี้บ่ห่อนี้บ่งามก็ เทื่อหน้า
พัฒนาตามห่อไปเรื่อยๆ
พัฒนาไปอีก ให้มันงามกว่านี้อีกจังซี่
โดย มือผัวเอ้ยเจ้าคือบ่ห่อน้ำมุกว่ะ
อืม
อืม
อ้าวว่าข้อยห่อ ก็ห่อไปก็ห่อข้อยห่อบ่งามมาแต่ห่อก็เลยห่อกินเองเฮาครอบครัวเฮาเองนี่แหล้ว
ห่านผัวก็จนบอกแบบนั้นเนาะ
ก็เลยมื้อค่อยเพิ่นซื้อไปตลาดก็เพิ่น
ผัวก็อยากลูกก็อยาก
ก็ห่อกินเองนี่แหละก็ห่อบ่ได้เพิ่นเอาหามาตอกหามาตอกไปว่าก็สิเฮ็ดเนียนนั่นเนียนนี่
อา
เนียนนั่นเนียนนี่ก็ต้มมะพร้าว คั่วมะพร้าวบาดนี้เฮ็ดกับน้ำตาลเฮ็ดว่า
อืม
จะว่าเหลืองดีเด้ ไฟบ่ไหม้หม้อเนาะ
โดย
เออ แต่บัดนี้ออกมาหน้าตาสีเหลืองบ่
โดย
แล้วบัดนี้ให้บ่าวเท่สอนห่อ
เสสอนห่อ
แล้วบัดปีนี้นี่พอกะได้อยู่บ่ แบบเฮ็ดเองแบบบ่มีไผสอนนี่ จื่ออยู่บ่แหละ
มีแต่ห่อ ค่อยอีแม่อีพ่อแหละ กับอีแม่กับอีจันนี่แหล้ว อีจันก็ห่อเป็นอยู่ มาพี่จุพี่เลยเด้
เออ
คือเจ้านี่ไปซื้อเครื่องมาซื่อๆ มื้อ
ซื้อเครื่องมาเชื่อมื้ออื่นให้แม่
น้องสาวห่อ
ให้แม่ก็ไม่ต้อง
เออ ไปตลาดกับไผซะมื้ออื่น
น้องสาวเฮือนนั่นแหละ โทรหาเพิ่น
เออ ดี โชคดีซะปีนี้เนาะ มีน้องสาวกับแม่ห่อ
โดย
กะซั่น โอ้ย โทรบอกว่าเท่ด่วนๆ อีกแล้วเนาะ
<laughs> เจ้ก็อุ๊ยมาแล้วหัว บ่ทราบ เฮาว่าเพิ่นนั่นเพิ่นจะเพิ่นเว้า สิมามื้ออื่นนี่แหละผัว
ถามลาวอยู่บ่ว่ามาหยังอะนะ
เฮาหัวไปถามแล้วหัวมาหยัง หัวมาจู่เลยว่าเฮาก็บ่จักหาเพิ่น
เอ้า แม่โทรหาลูกยังบ่ถามอีหยังนี่มาหยังกะเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นมาว่ะ เพิ่นก็มาใส่บาตรเพิ่นน่ะวะ
อย่าว่าเรามาฮ้องเพลงคิวงานหยังของเรานะ
บ่จักเลย
บ่าวเท่แล้วหลายอย่างเด้ บ่าวเท่นี่
อันนี้ยินแต่พามีเสียงปากอะ เสียงปากนอนอยู่เทิง ผู้นี้นอนอยู่ลุ่ม มื้อนี้ก็อาบน้ำมาก็แล้ว แล้วก็นอน
ไผนอนอยู่เทิง ไผนอนอยู่ลุ่มน่ะ
พอมี
เอ้า แม่คือฮู้นะ
เอ้า บ่เท่ว่าเด้
นอนคนละห้องบ่
คนละห้อง คันเป็นห้องเป็นห้อง ผู้นี้นอนอยู่ลุ่ม ผู้นั้นนอนอยู่เทิง
ปกติแล้วนอนห้องเดียวกันเด้แม่จอน
ไผ
บ่าวเท่กับบ่าวพอมีนะ
แต่นอน ผู้นอนเทิง ผู้นี้นอนอยู่ลุ่ม
เออ
โทรไปนะกะ
ละผิดกันแน่เนาะ
กะโทรไป อ้าว ว่าคุณนอนอยู่ลุ่มมาน่ะ ใช่ว่าพอมีเด้ พอมีนอนอยู่เทิงว่ะ เอ้า ก็อยู่ลุ่มผัว อ้าวแล้วผิดกันบ่เตงว่า <laughs> เออ โทรหาเพิ่นเกิดนี่ ผิดกันบ่ผัว บ่เลยผิดแล้วผัว
โอ้
เพิ่นนอนเทิงผัว
แม่เพิ่นก็ได้ถามลูกเพิ่น แต่ลูกบ่ผิดกัน ไปนำกันผิดกันบ่เป็นแต่เอาแล้วเนาะ
เป็นแต่เอาว่ามาซะคนหนึ่งว่าเต็งว่า ลงมา
เอาลูกชาย เอาลูกชายได้บัดนี้ มาคนหนึ่งนี่ ลูกชายพามีบ่คือลูกชายเท่
บ่เท่
เออ ลูกชายเท่แม่นลูกชายโปรดอีหลี ลูกฮักลูกแพงคักหยังเนาะ
เออ หัวติดไหม แม่ว่า มีหยัง เอ้ย บ่ก็บิวคู่โทรศัพท์ปาดนี้บ่ใช่เฮือนนะ ใช่ดูหับตุ้มใช่ เออ งาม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  น้ำแม่ซาซีหายหัว
น้ำ คันทาสีให้งามเฮาอะเนาะ
ทาสีให้งามเฮาอะ
เออ ส่วนโป่งเยี่ยมนี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาออกไอเดียให้นี่
โดยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
เออ
กันขโมยอย่างเนี่ยนาถาวรบัดนี้
คักเนาะแม่จอนเนาะ เออ
แล้วก็คนบ้านมาบ่ได้อัดกึบโลด ว่าคนบ้านล่ะต้องอัด
มีโทร หลังนี้จักข่อยว่า
เนาะ แม่นความเจ้าอยู่
มีคนบัดเฮ็ดผิดใจ บัดเขาสิเอาเจ้าขังไว้ห้อง บัดเจ้าสิออกทาง
ออกยากแท้เนาะ
ได้นะ <laughs> สิล็อกไว้ทางนอกบัด <laughs> จักไผสิขังไผแล้วบัดนี้
บ่มีดอก
เฮาก็อยู่ในเด้ เฮาก็อยู่ เฮาอยู่นอกนั่นแหละ
แม่น บ่มีดอกเนาะ ไผสิขังเนาะ
บ่มีดอก ไผสิขัง
เอ้า ย่านน้องบิวเฮ็ดอันให้น้องบิวว่าเจ้าเข้าห้องนี่ว่าล็อกไว้เนาะ
บ่ดอก
บัดทาสีติดกะโหลเรียบร้อยนี่แฮงสิงามกว่าเนาะ
โดย
ยังอีกโดนบ่แม่จอยสิได้ทาสีนี่ คิดว่า
เฮาก็มันพูดมันสร้างได้
เออ แต่ว่าสิได้ใส่บานประตูหยังแล้ว แล้วจะสิได้ทาสีเนาะ เบิ่งทรงหรือว่าทาสีก่อนบ่
โดย
หรือว่าใส่บานก่อนเนาะ บ่าวคำไพเพิ่นต้องเฮ็ดหยังก่อนวะ เอาประตูก่อนบ่ หรือว่าจั่งใด
ยังบ่จักนำช่างเพิ่น แล้วแต่ช่างเพิ่นสิเฮ็ด
บ่จักนำช่างใด
บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะทาสีก่อนก็มี
อย่ามันเปื้อนเนาะ
หากแต่ว่าปกตินี่ ถ้าว่าติดกะโหลก่อนนี่ เพิ่นสิติดกะโหลก่อน
อ๋อ ติดกะโหลจึงทาสี
บ่ หรือว่าทาสีก่อนบางคนก็นะ
ว่าทาสีก่อนได้
แต่ว่าปกติตามนี่ บางเทื่อเพิ่นทาทางนอกก่อนจังซี่ บางคนก็
เฮ็ดบ่คือกันเนาะ
ติดกะโหลทางในแล้ว แล้วก็ทาสีทางใน
เออ
เพิ่นเชื่อแล้วก็มื้อบ่แลงนั่นเด้ แล้วอะเชื่อ ซื้อเนื้อของใส่บาตร แล้วก็มื้อแลงนี่
สามแก้วบ่
โดย
คือว่าแล้วมื้อนี้ก็ 29 30 เจาะเข้ามาแล้วก็เตรียมแล้วเนาะ วันอาทิตย์นี่ก็ห่อเลยเนาะ
เพิ่นก็เตรียมแล้ว เพิ่นอยากเมือ
เออ แม่จอนก็เอิ้น FC สุด เพิ่นบอก FC ด้วย ใกล้เฮ็ดบุญเด้ ห่อข้าวต้มนะ ห่อเป็นอยู่บ่
ห่อข้าวต้มน่ะ ห่อข้าวต้มน่ะเป็นอยู่ ห่อใส่กล้วยนะฮะนะ
มาเบิ่งแม่จอนห่อเด้อบัดนี้เนาะ มื้อใดสิห่อนี่ สิมาห่อซอยนี่
เอาพักเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละ เข้าตลาด
ห่อมื้ออื่นนี่
โดย
โอ้ สิได้มา
สิหาใครจันและพาไป
เออ สิได้มาห่อซอยแม่จอนเด้อซั่นเด้อ
บ่สิ
คันห่อบ่เป็น
เพิ่นเป็นแต่ห่อสองย่านสามย่าน ห่อข้าวต้ม
เออ
ห่อมีตอกมัดนี่เป็นบ่
ห่อตอกมัด
ห่อแบบว่าเอาตอกมัดหลายๆ ย่าน มัด หัดเอาอะเนาะ
โดย
แต่ห่อขนมมุกนี่ เพิ่นนี่ส่วนตอกน่ะบ่เป็น เป็นก็บ่งาม มันยุ่มมันยุ่ย
เป็นก็ เป็นแล้วก็ห่อบ่งาม
มันบ่งามตะมูตะมีอีติ มันเป็นตะปูตะปุยอีบ่
โดย
ฝึกไป เดี๋ยวเฮาก็เป็น บ่ยากดอกห่อขนมมุกนะ
โดย เฮาเคยเฮ็ดแต่เลย เห็นบ่ เคยเขาเป้าไปไข่
ข้าวแป้งจักสองสามห่อเพื่อสิห่อ มันต้องมีห่อใดห่อหนึ่งที่งามเนาะ บ่าวคำไพ
แม่น
เพื่อสิห่อเบิดนะ ห่อนี่ขี้ร้ายเจ้าห่อหน้าเจ้าก็เฮ็ดหัวแบบนี้ขี้ร้ายเจ้าก็เปลี่ยนแบบใหม่ จนกว่าสิเจอแบบใดถูกใจที่เฮาต้องการว่างาม แล้วจึงเอาตัวนั้น
ปีละเทื่อเนาะแม่จอน มันก็ลืมไปเนาะ เพื่อสิงามอีก เพราะว่าบ่ได้ห่อเรื่อยบ่ ถ้าว่าห่อเรื่อยนี่สิไวอยู่ เป็นอยู่ นี่ปีละเทื่อ
ມີແຕ່ສອງເທື່ອແລ້ວວ່າ ບ່າວຄຳໄພ.
ສອງເທື່ອສາມເທື່ອພຸ້ນລະ ຄຳຜູ້ໃດດຸ.
ເດືອນ 9 ແຕ່ວ່າເດືອນ 10.
ໂອ້ຍ
ແຕ່ວ່າຕາມມັນບຸນຫັ້ນວ່າກໍຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ
ລາວບໍ່ຄ້ານກໍຊິຫໍ່ກໍບໍ່ຫໍ່ເຮີ້ຍ.
ບາງຄົນກໍ
ຄ້ານກໍ
ບາງຄົນກໍບໍ່ເຮັດເລີຍ.
ບາງຄົນກໍຫໍ່
ບາງຄົນກໍບໍ່ເຮັດເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ຂະໜົມມົກ ເຮັດແນວອື່ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ແລ້ວແຕ່
ແຕ່ຫໍ່ ແຕ່
ຄວາມສະດວກສະບາຍຂອງໃຜຂອງມັນ.
ແຕ່ຫໍ່ກ້ວຍກັບເຂົ້າກໍແລ້ວ. ຫໍ່ກັບປາພັນ ມື້ອື່ນຊື້ແຕ່ ແຕ່ພວກເຮົາຊື້ແຕ່ຂະໜົມ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍທາດຢູ່ວັດ
ຊື້ແຕ່ຂະໜົມແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາຫຍັງມາກມາຍ.
ເພິ່ນນະລົງໄປກ່ອນ ເພິ່ນພາຕິບເຂົ້າລົງ ສອງຕິບສາມຕິບໄປແຫຼະ. ກໍລົງແລ້ວ.
ທາງບ້ານແມ່ຈອນເພິ່ນກໍລົງເຂົ້າ ອັນຕອນເຊົ້າລົງບໍ່ ອັນຕອນເດິກເຂົ້າພັດກ່ອນ.
ລາວບໍ່ຈັກລາວ.
ອັນວ່າພາເຂົ້າເພິ່ນເຮັດຢູ່ບໍ່?
ພາເຂົ້າກໍຄຸ້ມຄອຍວ່າເຮັດພາເຂົ້າກໍ
ແມ່ຈອນລາວບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້ ອັນພາເຂົ້າຕອນເດິກກໍໄດ້ແມ່ຈອນ.
ພາເຂົ້າຄົນເດິກນຳບໍ່?
ແມ່ນ ເຂົ້າພັນກ້ອນບໍ່ ເຂົາເພິ່ນເອີ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນໆ.
ຕີ 3 ບໍ່ເພິ່ນນີ້ນັ້ນນະ.
ມີຢູ່ບໍ່ທາງບ້ານເຈົ້າ?
2 ໂມງກໍລົງ.
ບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄດ໋.
ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າອາດຈະເຄີຍ ແຕ່ວ່າແມ່ຈອນລາວບໍ່ຮູ້ ແຕ່ຂະໜົມມົກລາວຍັງບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ຫໍ່ບໍ່ເປັນອັນນີ້ນະ.
ເຮົານະຫໍ່ບໍ່ເປັນ.
ມັນອາດຈະມີທຸກບ້ານ.
ນີ້ເດ້
ເຮົາຫໍ່ບໍ່ເປັນເຮົານະ.
ຫໍ່ເຂົ້າພັນກ້ອນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າແມ່ຈອນນີ້ລາວບໍ່ຮູ້ ລາວບໍ່ເຄີຍເຮັດ. ແຕ່ວ່າ
ບາງໝູ່ບ້ານກໍລົງສວຍໄດ໋.
ບໍ່ເຄີຍເຮັດໄດ໋.
6 ໂມງລົງພ້ອມຈັງຫັນ ບາງໝູ່ບ້ານ.
ໂອ້ ບາງໝູ່ບ້ານ
ມີແຕ່ບ້ານເຮົາແຫຼະລົງ
ກາງຄືນເນາະ.
ທ່ຽງຄືນ.
ພໍດີອັນວ່ານອນແຊບຕິ.
ຄືແບບທາງບ້ານເຮົານີ້ ເວົ້າງ່າຍໆ
ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ ບ່າວຄຳໄພ ເພາະວ່າ
ແມ່ນ
ຊ່ວງແລງໆນີ້ກຽມເຄື່ອງເດ້ ຕຽມພາເຂົ້າ ບັດປະມານທ່ຽງຄືນມື້ໜຶ້ງເຂົ້າເອົາລົງຕໍ່ ບັດປະມານ 4 ໂມງເຊົ້າມາລຸກໜຶ້ງເຂົ້າ ຕຽມໃສ່ບາດອີກ ຄັນຜູ້ໃດເຮັດເຂົ້າພັນກ້ອນນີ້.
ຜູ້ເຮືອນໄກແຮງເຕັກໄປນອນຖ້າຢູ່ພຸ້ນ ເພາະວ່າບ້ານໄກອອກມາທາງຕໍ່ກັບບ້ານພີນພີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າໄປສວຍບໍ່ທັນໝູ່ ເພື່ອໄປຮອດໄກ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ ບາງຄົນກໍດີມື້ນັ້ນນະ.
ເຮົານອນໄດ້ຕິ <laughs> ນອນກ່ອນໄດ້ ຜູ້ນອນຕາໜຶ້ງເຂົ້າ ຜູ້ນອນຕໍ່.
ເນາະ.
ເຫັນບໍ່ ເຮົາໜຶ້ງເຂົ້າແຕ່
ແມ່ຈອນລົງໄປວັດບ່ອນເຮົາໄປມື້ນັ້ນບໍ່?
ເດ້ ວັດນີ້ແຫຼະ ເຮົາໄປມື້
ໄປມື້ນັ້ນລະວະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ໄກປານໃດຊະເນາະ.
ບໍ່ໄກປານໃດ ໃກ້ໜຶ່ງເດ້.
ແມ່ນໆ ຄັນແປນດຽວກໍເຫັນ.
ໂດຍ.
ນະ ທາງລູກຊິບໍ່ລົບກວນແມ່ຈອນເດີ ໃຫ້ແມ່ຈອນໂອ້ລົມກັບບ່າວຄຳໄພກັບສາວຫວາງກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍຊິຈົບຄລິບຄືກັນແຫຼະ.
ໂດຍ ທາງບ່າວຄຳໄພກໍຊິຂໍລາ
ພຸ້ນແຫຼະ
ເມືອຄືກັນນະ.
ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາພາຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມດອກ ຂໍແຕ່ວ່າແມ່ຈອນກຽມເຄື່ອງໃຫ້ພ້ອມ ບໍ່ຍາກ.
ໂດຍ.
ຊິພາເຮັດ.
ເອົາຕອງກ້ວຍມາງາມບໍ່?
ເອີ ເອົາຕອງກ້ວຍມາຖ້າ ເອົາຕອກມາຖ້າ ຊິພາເຮັດ ບໍ່ຍາກ.
ບາງຄົນເພິ່ນວ່າຫໍ່ໃສ່ໃບຕອງຈານໄດ໋.
ແຊບບໍ່?
ໃບຕອງຫຍັງ?
ໃບຕອງຈານ.
ໃບຈານ.
ໃບຈານແຊບ ບາງຄົນວ່ານະ ແຕ່ວ່າ
ມັນໃບຕະເໝາະຕະແມະເນາະ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ເອີ ຄືກັນ.
ວ່າແຊບກວ່າຕອງກ້ວຍບໍ່?
ເຄີຍແຕ່ຕອງກ້ວຍ ອັນນີ້ກໍ
ໃນ
ລອງເດີປີນີ້ ລອງເດີ.
ປີນີ້ກ່ອນຊິລອງເບິ່ງຈັກຫໍ່ສອງຫໍ່.
ຄັນເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວມາບອກຂ້ອຍແດ່.
ອັນນ່າ ຄັນມັນແຊບແລ້ວກະເກັບມ້ຽນຊະກ່ອນ ວ່າເຫິງກ່ອນຈັ່ງບອກໝູ່ ນ້ອງເອີຍ.
ເບື່ອກິນກ່ອນບໍ່?
ມີຄວາມລັບທີ່ຢູ່ໃນໃຈບໍ່?
ໂດຍ.
ສະບາຍດີແມ່ຈອນ.
ທາງຂ້ອຍກໍຊິຂໍໂຕກ່ອນເດີແມ່ຈອນເດີ. ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ສະບາຍດີ.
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 ໂດຍ.